ครับ สวัสดีครับเปื้อนๆ ครับ วันนี้ปะกั๋นแหมแล้ว นี่ครับ ตี้หันอยู่นี่ก็คือน้องงัวนะครับ หรือฮกงัว ฮกงัว ฮกงัวพันธุ์นะครับ น้องบ่าวเอามาหื้อนะครับ ประมาณสัก 1 กิโลได้ครับ อันนี้ล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ครับ โอ้โห บะสา ครับผม วันนี้เหมาะพ่องครับ วันนี้เฮาจะนึ่งครับ นึ่งหอมๆ เลย แล้วก็น้ำพริกข่านะครับ ตำน้ำพริกข่า จิ้มน้ำพริกข่า รับรองเหมาะพ่องครับ มาติดตามกั๋นเลยครับ มาเลย เปื้อนๆ เดี๋ยวเฮาจะต้องเตรียมซึ้งไว้นึ่งนะครับ เดี๋ยวเอาใบมะกรูดรองไว้นะครับ พวกนี้มันมีกลิ่นนะครับ เฮาจะต้องดับกลิ่นมัน กลิ่นค่อนข้างจะแรงนิดนึง ฮองปื๊นเลยครับ นี่ ใบมะกรูดแล้วก็ตะไคร้นะครับ ทุบๆๆ แล้วหั่นเป๋นท่อนนะครับ เรียงเรียงเรียงไปครับ นี่ครับ ไคร้ จะไคร้นะครับ ข่าครับ เรียงไปเลยครับ นี่ครับ ฮากผักชีใส่ไปครับ นี่ เสร็จแล้วนี่เลยครับ ฮกงัวใส่ไปเลย เดี๋ยวกลิ่นหมู่นี้มันจะขึ้นมากลบนะครับ เสร็จแล้วนี่ครับ โปะบนเลยครับ ข่าจะไคร้ตี้เหลือ ใบมะกรูด ใบมะกรูดนะครับ นี่ โปะเลยครับ ปิดฝาครับ นึ่งไปประมาณสักชั่วโมงนึงนะครับ นี่ครับผม เปื้อนๆ ครับ กระเทียมครับ หอมขาวนะครับ สักสามหัว หอมแดงประมาณสักห้าหกหัวนะครับ ข่าครับ ข่าสักประมาณสักแง่งนึ่งนะครับ นี่ครับ เอามาคั่วครับ คั่วหื้อมันแห้งนะครับ หื้อมันหอมเลยครับ โอเคครับ นี่ครับ นี่ก็เริ่มเกรียมแล้วนะครับ นี่ ไอ้หอมแดงก็เริ่มใสๆ แล้วฮะ พอแล้วครับ เอาออกเลยครับ ปิดเตา ครับ ต่อไปพริกแห้งนะครับ ตามชอบเลยครับ อันนี้ผมมักเผ็ดนะครับ ผมใส่ไป 21 เม็ดนะครับ นี่ครับ โอเคแล้วครับ เกรียมแล้วนะฮะ เอาออกได้เลยครับ นี่ น้ำพริกข่านะครับ เกลือสักเกิ่งจ๊อนชานะครับ ตี้คั่วตะกี้นี่ใส่ไปเลยนะครับ ครับ น้ำล้างครกแต๋วไปหน้อยครับ ครับ น้ำพริกข่าแบบเปียะนะฮะ มันมีแบบเปียะกับแบบแห้งแล้วแต่ใครชอบนะ ผมชอบแบบเปียะนะครับ ผงนัวครับ ตามชอบเลยนะครับ โอเคครับ ชิมผ่อแล้วครับ เกลือสักหน้อยครับ โอเคครับ เหมาะเลยครับ น้ำพริกข่าได้แล้วครับ ครับผม เปื้อนๆ โอ้โห ได้เวลาแล้ว โอ้ นี่ ควันฉุย ควันฉุย นี่ครับ ซอมจิ้มแล้วโอเคแล้วครับ นึ่งมาประมาณ 1 ชั่วโมงนะครับ แต่ต้องคอยเติมน้ำด้วยนะครับ ระวังน้ำมันแห้งนะครับ เรียบร้อยแล้วครับ ปิดเตา เดี๋ยวเอาออกเลยนะครับ เดี๋ยวไปรีวิวผ่อนะครับ หั่นมาเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวจะรีวิวผ่อ ตะกี้ตอนหั่นบ่ได้ถ่ายผ่อนะครับ โอ้โห นี่เดี๋ยวจะเอานี่เลยนะครับ เอาบะซ่าเลย นี่ ของเด็ด โอดเข้าไปเลยนะครับ น้ำพริกข่า นี่ ฟินครับ ผมชอบแบบเปียกนะครับ น้ำพริกข่า เดี๋ยวจะหื้อผ่อกำนี่ นี่ครับ นึ่งฮกโอดเลยนะครับ พริกข่าเฮา กรึบกรึบ เท็กเจอร์มันจะ รสชาติมันจะกรึบกรึบหนึบหนึบนะครับ เหมาะครับ ตามด้วยน้ำเก๊กฮวยวุ้นๆ นะครับ ฟินขนาดเลยครับ ครับผม เพื่อนๆ ลองไปเยียะผ่อนะครับ ง่ายๆ เลยนะครับ น้องวัวนึ่งนะครับ กับพริกข่านะครับ นี่แบบเปียกนะครับ พริกข่าแบบเปียก ครับผม ฝากเป๋นก๋ำลังใจ๋กั๋นตวยนะครับ กดไลก์ กดแชร์ กดติดตาม กดฮูปกระดิ่งตวยนะครับ ครับ เจอกั๋นใหม่คลิปหน้าเนาะครับเนาะ สวัสดีครับ สวัสดีครับ